มีฮัมขึ้นมาสูง อยากเอาฮัมออก เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหา แล้วก็ถ่ายรูปไม่ค่อยสวย คุณหมอจะอธิบายชัดเจนมาก จนเราแบบตัดสินใจที่อยากทำกับคุณหมอกิ๊ฟอะค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อโอนะคะ ตอนนี้อายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะ ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ อยู่เชียงใหม่ แล้วปัญหาจมูกของโอนะคะ ก่อนที่โอจะตัดสินใจมาทำใหม่เลยเนี่ย ก็คือปัญหาของโอจะเป็นคนที่มีฮัมขึ้นมาสูง แล้วทำให้หน้าเราดูไม่มีมิติ เราก็เลยอยากตัดสินใจว่าเอออยากทำให้หน้าดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็มีสันขึ้นมาหน่อย แล้วก็อยากเอาฮัมออก ซึ่งมันพอเราส่องกระจกหรือเวลาเราถ่ายรูปเราไปที่ไหนแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหา แล้วก็ถ่ายรูปไม่ค่อยสวย ก็เลยตัดสินใจอยากจะมาทำจมูกค่ะ หลังทำ สิบสี่ วันแล้วนะคะ ในระยะเวลาช่วง เจ็ด วันแรกเนี่ย ก็คือก็จะมีอาการบวมนิดหน่อย แต่ก็คือไม่มีอาการรู้สึกเจ็บเลยค่ะ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ย พอครบ สิบสี่ วันเนี่ย อาการบวมก็จะหายไป พอหายไปเนี่ย พอเราตัดไหมแล้วเนี่ย จมูกเริ่มเข้าที่ได้เร็วมากขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็คือพอใจกับจมูกมาก แล้วก็ได้ทรงที่ที่ต้องการ แล้วคิดว่าในระยะเวลาไม่กี่วันเนี่ย คิดว่าจมูกน่าจะเข้าทรงเป็นรูปสวยมากกว่านี้ค่ะ คุณหมอกิ๊ฟเป็นคุณหมอที่ให้คำแนะนำในการทำจมูกดีมากเลยค่ะ คือก่อนที่เราจะตัดสินใจทำเนี่ย คุณหมอแนะนำค่อนข้างละเอียดมากเลยว่าปัญหาจมูกของเราเนี่ยพื้นฐานเนี่ยปัญหาของเรามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็คุณหมอจะอธิบายชัดเจนมากจนเราแบบตัดสินใจที่อยากทำกับคุณหมอกิ๊ฟอะค่ะ แล้วก็คุณหมอนี่ใจดีแล้วก็ใจเย็นมากเลยค่ะ ในการอธิบายในข้อมูลต่างๆให้เราเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังลังเลหรือว่าตัดสินใจอยากจะทำจมูกนะคะ โอขอแนะนำเลยค่ะว่าที่ เอ็น เอส ซี Clinic เนี่ยคือตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นคุณหมอหรือพี่ๆพนักงานทุกท่านเลยค่ะ ดูแลใส่ใจทุกขั้นตอนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนทำหรือว่าหลังทำนะคะ ถ้าใครอยากจะตัดสินใจทำจมูกเนี่ยค่ะ โอแนะนำที่นี่เลยนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องลังเลค่ะ มาที่ เอ็น เอส ซี Clinic ได้เลยค่ะ